จุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ครับ มันจะมองเห็นอะไรไหมหมอกเยอะแยะเนี่ย โอ้ยเหม็นควันรถ เนี่ยจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า อุทยานแห่งชาติดอยภูคาครับ ว้าว ตรงนี้สวย
อืม
ไม่มีหมอกบัง เมื่อกี้ตรงลานดูดาวหมอกเต็มเลย ใช้ได้ใช้ได้
สวยสวยมากๆ คือคนคนปล่อยให้เป็นธรรมชาติบะหมี่อย่างมาลบเนาะ
นึก ฮะ
บะหมี่ป้ายนั่นป้ายนี่เองเนาะ
นึกว่าหมอกจะบังหมดแล้ว
เออ แต่แต่ถ้าเนี่ยที่ถ้ามันให้เป็นทะเลหมอกเนาะตรงเนี้ย
ครับ
มันเป็นหุบเขา
ตอนเช้าน่าจะสวยนะ
จ้ะ ตอนเช้าน่าจะเป็นทะเลหมอก แต่ต้องหนาววันนี้อีกหน่อย <laughs> หนาวกว่านี้ทางนี้นี่เรานี่เราอยู่ระดับเมฆเลยนะ
ฮะ
เราอยู่ระดับ
เออข้างหลังก็มีหมอก
เราอยู่ระดับหมอกเมฆเลยนะ
กำลังไหลมามั้ง
สูงไงมันสูง อุ้ย ตีเธอหันไปตรงนู้น ตี
นี่ฮะ หมอกกำลังไหลมาฮะ
ถ่ายรูปไปทางนู้นไปปะเราถ่ายรูปหันไปทางนู้นหน่อยไหม
หมอกกำลังไหลมา เดี๋ยวอาจจะสวย
เดี๋ยวมันไปนะเร็ว
คาดว่าตอนเช้าจะสวยมากฮะ
อ๋อดูได้ที่ก่อน อ่า
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีปอกเดียว ไอ้ปอกเดียวมันหมื่นเนอะ มันหมื่นเนอะบอกว่า
เนี่ยฮะ หมอกลอยมาละ ลอยมาจากทางลานชมดาว ลานดูดาว เมื่อกี้ผมอยู่ตรงนั้นหมอกเต็มเลย ทางนี้ไปก็ลงไปบ่อเกลือนะครับ ขึ้นมาจากทางปัวนะฮะ ด้านนี้ฮะ ขึ้นมาจากทางปัว แล้วก็ด้านนี้ไป บ่อเกลือสปันครับ หมอกมาแล้ว มอเตอร์ไซค์เล็กๆก็ยังขึ้นมาได้สบายเลย หมอกลอยมาจากด้านหลังแล้วครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่ ว่ามันจะลอยออกไปตรงจุดชมวิว จะสวยไหม อาจจะดู อาจจะดูสวยขึ้นนะครับ รอหมอกดีๆฝนลงซะแทนนี่ เมฆมาแทนหมอกครับ นี่ฮะหมอกมาจากข้างหลังมืดเลย เดี๋ยวรอดูอีกสักพัก
ไม่กลัวฝนเลยนะ
หมอกลอยมาถึงนี่แล้วครับ แต่ดูท่าทางแล้ว ฝนจะตกซะก่อน เมื่อกี้ยังโล่งอยู่เลยฮะตอนนี้หมอกลอยมาคลุมหมดแล้ว ถนน ผมไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวฝนจะตกลำบาก